ประวัติทางการเมืองทักษิณชินวัตร ทักษิณชินวัตรเกิด 26 กรกฎาคม พศ 2492 ปีฉลู เป็นนักธุรกิจและนักการเมืองชาวไทย ได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยคนที่ 23 ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พศ 2544 ถึง พศ 2549 ในฐานะหัวหน้าพรรคไทยรักไทย โดยทักษิณชินวัตรดำรงตำแหน่งสมัยแรกจนครบวาระ 4 ปี ผลการเลือกตั้งในปี 2548 ทำให้ทักษิณดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยที่ 2 ด้วยคะแนนเสียงสูงที่สุดในประวัติการณ์ วันที่ 19 กันยายน 2549 คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือคปค.ในสมัยนั้น ก่อรัฐประหารล้มรัฐบาลทักษิณ ทำให้ทักษิณพ้นจากตำแหน่ง คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ หรือคตส.ที่คณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ หรือคมช.คณะรัฐประหารซึ่งแปรสภาพจากคปค.เป็นผู้แต่งตั้งทำการอายัดทรัพย์ของทักษิณและครอบครัวในประเทศไทยรวม 76,000 ล้านบาท โดยอ้างว่าเขาร่ำรวยผิดปกติขณะอยู่ในตำแหน่ง ภายหลังจากเกิดรัฐประหารได้ออกนอกประเทศและพำนักอยู่ในประเทศอังกฤษระยะหนึ่ง แล้วกลับมาประเทศไทยเพื่อรายงานตัวต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในคดีทุจริตที่ดินย่านถนนรัชดาภิเษกต่อด้วยการรายงานตัวต่ออัยการสูงสุดในคดีปกปิดโครงสร้างผู้ถือหุ้นบริษัท SC Asset จำกัดมหาชนในเครือชินคอร์ป ระหว่างที่กำลังมีการดำเนินคดีที่ย่านถนนรัชดาภิเษก พันตำรวจโททักษิณเดินทางไปต่างประเทศอีกครั้ง ภายหลังศาลอ่านคำวินิจฉัยว่า พันตำรวจโททักษิณมีความผิดในคดีดังกล่าว พันตำรวจโททักษิณจึงไม่เดินทางกลับมายังประเทศไทย ต่อมาพันตำรวจโททักษิณถูกถอดยศพันตำรวจโทเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2558 จนถึงปัจจุบัน 22 สิงหาคม 2566 เวลา 8:58 นาทีเครื่องบินส่วนตัว นายทักษิณชินวัตร อดีตนายก แลนดิ้งสู่ประเทศไทยแล้ว ที่สนามบินดอนเมือง บริเวณอาคารผู้โดยสาร อากาศยานส่วนบุคคล M7 และบรรยากาศหน้าสนามบินดอนเมือง ก็เต็มไปด้วยกลุ่มคนเสื้อแดง และบุคคลทางการเมืองหลายคนที่มารอรับทักษิณกลับไทยในรอบ 17 ปี เปิดดวงทักษิณชินวัตร ปีฉลูธาตุดิน วัวเดินทาง ท่านที่เกิดปีฉลู รอบอายุ 74 ปี พ.ศ. 2492 ดวงชะตาโดยรวมสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูรอบอายุ 74 ปี ดาวพระเคราะห์ที่โคจรเข้าสู่เรือนชะตาของท่านในปีนี้ คือดาวคุณธรรมมังกร ปีนี้จึงนับเป็นอีกปีหนึ่งที่มีพลังมงคลมาเยือน เมื่อดาวมงคลฉายส่อง จึงมีอิทธิพลช่วยส่งเสริมให้หน้าที่การงาน รวมถึงกิจการการค้าของท่านราบรื่น กระแสเงินสดรับเงินอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ แต่ก็มิอาจมองข้ามปัญหาด้านสุขภาพ โดยเฉพาะอาการปวดตามอวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหลัง ปวดหัวเข่า ปวดศีรษะ และเจ็บบริเวณหน้าอก ดังนั้นสิ่งที่ท่านควรสนใจ คืออาการปวดตรงจุดใด มีอาการปวดบ่อยๆ เป็นซ้ำๆ ควรรีบไปพบแพทย์ เพื่อตรวจหาสาเหตุ อย่าคิดว่าไม่สำคัญ เพราะยิ่งทิ้งไว้นาน การรักษาก็จะยิ่งลำบากขึ้น ดังนั้นขอให้ท่านจงอย่าประมาท และปีนี้ท่านควรหาเวลาไปทำบุญ สร้างกุศล เพื่อช่วยลดเคราะห์ภัยที่จะเกิดขึ้นในทางสุขภาพ สิ่งที่ดีที่สุดคือ ท่านควรหมั่นปฏิบัติสมาธิ ไหว้พระขอพร และเข้าวัดทำบุญสร้างกุศลให้มากยิ่งขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุ้มครอง สำหรับดวงชะตากำเนิดของทักษิณชินวัตร ทางนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ เคยชี้ไว้ว่า เกิดวันที่ 26 กรกฎาคม 2492 เวลาประมาณเที่ยง วันเกิดตรงกับแรม1ค่ำเดือน 9 ปีฉลู ดาวประจำตัวคือดาวพุธ โดยลัคนาอยู่ราศีกัน เสวยเทสาตรีฤกษ์ ที่หมายถึงพ่อค้าข้ามถิ่น ซึ่งในส่วนของวันเกิดนั้นเกิดวันอังคาร และหากดูกันที่ดวงภาพรวมวันที่ 22 สิงหาคม 2566 สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร เมื่อเทียบเคียงกับกรณีของทักษิณ ก็นับว่ามีประเด็นเด่นๆที่น่าจับตา กล่าวคือ อังคารทับวันเกิด ต้องระวังของร้อนและของแหลมคม ต้องออกแรงมากกว่าปกติ ต้องปรับความเข้าใจกับคนรอบข้างให้ดี แต่กระนั้นก็จะมีความดีความชอบ โชคดีได้ลาภ และการเจรจาจะประสบความสำเร็จ จะมีการเดินทาง ถ้ากลับมาประเทศไทยช่วงนี้ ยังไงก็ไม่ดีเหมือนที่ได้เคยทำนายไว้แล้ว เพราะดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในภพที่ 8 ของดวงชะตากำเนิด คือภพมรณะ ซึ่งแปลว่าพลัดพราก แปรสภาพเปลี่ยนแปลง สรุปคือดาวพฤหัสบดีจะให้โทษไม่ดีกับดวงทักษิณ จะมีปัญหาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับหุ้นส่วนหรือคู่สัญญา อีกทั้งยังมีจุดสำคัญอีกจุด คือดาวเสาร์ที่เล็งดาวเสาร์เดิม และยังเล็งดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูเก่า เพราะฉะนั้นเรื่องเก่าๆ หรือสิ่งที่เคยทำไว้แต่เดิม จะเป็นอุปสรรคปัญหา เกิดความทุกข์ระทม มีปัญหาเรื่องกฎหมาย และระวังสุขภาพ โรคเก่าจะกำเริบ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้อาจารย์พินโย เคยทำนายดวงชะตาทักษิณชินวัตรตั้งแต่ตอนที่มีกระแสว่าจะกลับประเทศไทยช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยอาจารย์พินโยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าช่วงต้นเดือนสิงหาคม 66 มีเกณฑ์ในทางโหราศาสตร์ที่สำคัญที่น่าจับตาคือพระราหู เนื่องจากราหูอยู่บนท้องฟ้าตรงราศีเมษ กุมดาวพฤหัสบดี และในดวงกำเนิดของทักษิณ ราหูสถิตตรงราศีมีน ขณะที่ในดวงเมือง ราหูอยู่ตรงราศีมีน ในดวงพระฤกษ์ของเสาหลักเมืองก็อยู่ในราศีมีน และอีกหน่อยพระราหูจะย้ายราศีจากเมษเข้าสู่มีน ฉะนั้นราหูจะทับราหู หากย้อนดูปีที่ราหูทับราหู ปี 2549 สมัยรัฐบาลคุณทักษิณถูกยึดอำนาจ 19 กันยายน เมื่อพระราหูจะโคจรครบรอบ 18 ปี ตามวัฏฏะราหูก็หวั่นๆว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายซ้ำรอยเก่า อย่างรัฐประหาร ยึดอำนาจ หรือการเปลี่ยนแปลงการเมืองที่สำคัญสำคัญ